แต่มันมักก็แล้วแต่
โอ้ stop ไว้ก่อนอันนี้ก็ ห้วยอีหยัง stop กันว่าสิบห้านาทีแล้วอันนี้เอา
เปิดไว้เปิดไว้
สิบห้าวิ
ว่าจะพูด
โอ้ย ถ่ายมาแต่ทางใด
มาแจ้งข่าวดีกันครับ
ไหน
กี่ล้านนะครับที่ถูก
ใคร
อ๋อสีแดงอ่ะ
โอ้โห
ไปเลยออกไปเลย
สีแดงออกไป
ออกไป
แสดงเลย
ไม่ถูกครับ
ผมได้ข่าวมาว่า
แค่ได้ข่าว
สิบแปดล้านครับ
แค่ ได้ข่าวมาจากไหนครับ
ผม ผมรู้แล้วว่าโอ้โหสิบแปดล้าน
มันเป็น
นิ่งไม่ได้
มันนิ่งไม่ได้ใช่
ใช่ครับ
มันไม่ใช่
ขอบคุณป๋ามากครับที่ให้ข้อมูล
ผมคงไม่อยู่แบบนี้
ถูกต้องครับ
ถ้าผมถูกผมไปแล้วนะครับ
อ๋อจริงเลย
ครับป๋า
ยัง
เอาเชื่อแล้วเรา ไปตั้งใจเชื่อแล้วป่ะ
ไม่ต้องยืนไม่ขึ้นแล้วเอาต่ำๆแล้วล่ะสูงมาได้ก็ยังดีอยากให้สูงเนาะอันนี้ก็ได้โอ้ย
โดน เอาไปเถิด
มีได้เด้อ
ไม่ต้องไม่ต้องไลฟ์สดนะครับ
ไม่มีใครไลฟ์
คลิปเอาเนาะ
หมดหรือยังมาทุกช่องยังครับ มาทุกช่องหรือยังระยะห่าง
พร้อมเนาะ and action
สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับตอนนี้
คุยกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมบันทึกก็ได้ยาวอยู่ดอกยาวอยู่ดอก
ตับตับเลยตับเลย
ก็จะคุยเรื่องราวทั้งหมดที่เรา ไปขึ้นศาลทั้งหมดสี่วันนี่แหละ
ที่ไปขึ้นศาล
ไม่ย้อนแสง
สี่วัน
ห่วย
มาไอช่องหมวดฟื้นน่ะตอรอน่ะทำอะไรยืดยาดเนาะ
อ้าวไม่ได้รอกันได้ ใครมีประเด็นอะไรจะถาม ที่มันไม่ไปพาดพิงถึงบุคคลที่สามถามได้ ถามได้
ถ่ายคลิปอย่างเดียว
หรือว่าที่สงสัยอะอยากจะถามแต่มันไม่ไปพาดพิงถึงบุคคลที่สามเราก็ถามได้ มันจะได้ถึงแปดนาที ถ่ายแล้วบ่นั่นน่ะ
ถ่ายแล้ว
ไปแค่
เขาบอกว่าอย่าเฝ้าท่าเองเจ้ากับท่าเอง
เอาไปถ่ายไหน
ทุกคนแล้วเนาะ ก็วันนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่สี่นะครับที่ ลุงเองนะครับแล้วก็ช่างพงแล้วก็พี่มานานะครับ ได้ เข้าไป ศาลมุกดาหาร ที่พวกเราเห็นคือตั้งแต่วันที่หนึ่งสองสามสี่ สี่วันนะครับ ศาลนัดไต่สวนนะครับทั้งหมดสองนัดครึ่งก็คือห้าวัน แต่พยานที่นำมาก็คือ มีพยานบางบางท่านท่านมาไม่ได้ นี้ ทางทนายก็ได้แถลงปิดคดีไปแล้ว วันนี้ครบสี่วัน ก็คือหลังจากนี้ก็จะเป็นการ รอคำพิพากษา คำพิพากษา จะออกมาวันที่ อันนี้ทางศาลแจ้งนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน นะครับเวลาประมาณ สิบนาฬิกา ก็จะมีลุงแล้วก็ ช่างพงแล้วก็พี่มนา นะเข้าไปรับฟังคำพิพากษา ที่ศาลมุกดาหาร จำได้ไหมครับวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเมษา
ถ้าเป็นยี่สิบหกถ้าเป็นยี่สิบหกมิถุนา ไปพุทธลาบวชเนาะ อย่าซีเรียสสิครับ
เจ้าก็ได้รับมุกว่าทันแหม
เช้า
ก็ ทุกอย่างนะครับก็เป็นไปตามขั้นตอนนะครับลุงแล้วก็พี่มนาแล้วก็ช่างพง เราก็ให้ความเคารพนะครับให้ความเคารพ ศาลมุกดาหารนะครับเราเชื่อว่า ความยุติธรรมนะครับที่ ศาลท่านได้ วินิจฉัยนะครับในคดีของพวกเรานะครับในคดีต่างๆก็เป็นหน้าที่ของทนายสมเกียรติโรจนะวรกมล นะครับท่านก็ทำหน้าที่ของท่าน จนถึงวันนี้เนาะช่างพงพี่มานา
ครับ
ความรู้สึกพี่สองคนกับทนายเป็นไงบ้าง
ก็ขอบคุณทนายสมเกียรตินะครับครับดูผ่านช่องทุกช่องอยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยเหลือพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผมช่างพงหรือลุงคนนะครับที่ช่วยเหลือที่ช่วยเอาใจใส่ ในการตามงานตามคดีต่างๆนะครับ ต่างๆคือเอาใจใส่นะครับแล้วก็จนมาถึงวันนี้นะครับแล้วก็ ผ่านพ้นไปได้ดีนะครับแล้วก็ นะโดยว่าท่านเหนื่อยอยู่ท่านเอาใจใส่เต็มที่นะครับเราก็ขอบคุณมากๆเลย นะครับแล้วก็ ท่านไม่ได้คิดเงินนะตั้งแต่ต้นท่านก็ยืนยันท่านไม่ได้คิดเงินไม่ได้คิดอะไรเลยยืนยันว่าท่านไม่ได้
ไม่ได้คิดยังไงเก้าบาท
คิดครับ
ครับผมคิดเก้าบาทแล้วก็ น้ำหลายแก้วอยู่นะครับแล้วก็
นั่น
เจ้าพูดผิดแล้ว
ก็ น้ำน้ำแก้วหนึ่งนะครับแล้วก็
ผม
อาหารการกินต่างๆก็แล้วก็ให้ท่านกินเนาะให้ท่านอะไรประมาณนี้ก็ขอบคุณท่านมากๆครับผมที่ดูแลพวกเราเนาะ
ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับรวมไปถึงท่านทนายสมเกียรติครับเนาะ
นามสกุลอีหยัง
ก็ อะไรนะ
นามสกุลอีหยัง
จำไม่ได้
เขายังพูดอยู่เลย
นะ
ทนายสมเกียรติโรจนะวรกมล
เออนี่แหละครับผมเนาะต้องขอขอบคุณมากนะครับก็ทนายเก้าบาทมีจริงๆนะครับก็ท่านก็พูดหลายๆครั้งนะครับว่า ทนายเก้าบาทนะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับเนาะทนาย
ว่า เรื่องราวต่างๆบ้านกกอก
ครับ
ก็ ก็จะมีอีกคดีหนึ่งนะครับก็จะมีอีกคดีหนึ่งที่เป็นคดีที่ใหญ่ที่สุดนะครับใน ที่มันเกิดขึ้นนะครับกับลุงกับป้านะครับก็จะเป็นคดีอะไรนะเราน่าจะรู้กันเนาะ ก็คงจะเป็น น่าจะอีกหลายเดือนนะครับน่าจะหลายเดือนเพราะว่าเดือนมีนาก็จะเป็นวันที่จะนัด น่าจะนัดความพร้อมอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็สำหรับ คดีแม่โสระพีนะครับไม้ไหลลอยก็ วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เดือนหน้า ก็จะนัดพร้อมอีกครั้งหนึ่ง นะมันมีมีอีกสองประเด็นแต่ผมเปิดเผยไม่ได้นะครับก็จะเป็นหน้าที่ของทนายสมเกียรติเหมือนเดิม นะครับที่จะดูแลเรื่องนี้ ก็ น่าจะ น่าจะไม่เกินเดือนกุมภาครับ คดีเกี่ยวกับ คดีป่าร่วมกันตัดไม้กับช่างพง แล้วก็ ลูกป่าสงวนทุกอย่างก็อยู่ในสำนวน เราก็รอแค่ คำพิพากษา วัน นัดฟังคำพิพากษาจากศาล เรื่องราวต่างๆเราก็คงไม่ได้ลงลึก เพราะว่าสำนวนต่างๆหรือข้อพิจารณาต่างๆมันอยู่ในกระบวนการ ความยุติธรรมเราก็จะไม่เอามาเผยแผ่ นะครับเรา ให้ความเคารพ ศาลนะครับท่านเชื่อว่าฐานศาลท่านจะเมตตาพวกเรานะครับเพราะเราเป็นประชาชนที่ บ้านๆเนาะ นะ ถ้าคุยเรื่องกฎหมายก็ต้องเป็นผู้ที่จบกฎหมายจริงๆนะครับศาลถึงจะรับฟัง
เราไม่รู้เรื่องกฎหมาย
ครับ
เราก็นอนนา
อืมนอนนาเลยครับมานอนนา
นอนนาจริงครับ
ช่างพงนี่นอนนาที่เป็นเรื่องไกลตัวเนาะครับครับอืม
ไกลตัว
ครับ
แล้วลุงวางล่ะไม่เอามั่งเลยลุงวาง เอาบังบอส
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาเงินบ่หรือเอาอะไร
เอาเงินครับ เอาเงิน
มีใครจะถามอะไรไหมครับ
ลุงแล้ววันที่แปดนี่คือมีนานี่คือ อีกนัดอีกวันนี้
วันที่แปดมีนาก็จะเป็นเกี่ยวกับคดีใหญ่ครับ ซึ่งพวกเราก็ได้ติดตามข่าวแล้วว่าลุงเกิดเหตุการณ์อะไรกับลุงกับป้าครับเพราะว่าเรื่องราวต่างๆเราก็ไม่ไม่คาดฝันเนาะที่มันจะเกิดขึ้นมาตอนนั้น แต่ถ้ามันไม่มีอะไร ฉุกละหุกแบบ ที่เป็นข่าวใหญ่ๆเมื่อกี้เนี่ย เชื่อว่าวันที่แปดมีนาน่าจะเป็นการ เตรียมความพร้อมเพราะว่า เอกสารต่างๆที่ทาง โจทก์เอง ยื่นเข้าไปยังไม่ได้แบ่งอะไรชัดเจนเนี่ยตอนนั้น แล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่างที่ที่ที่ยังไม่ไม่พร้อมไง อันนี้มันก็เป็นเรื่องของทนายผมก็พูดไม่ได้ แต่มันก็มีหลายๆขั้นตอนครับที่ที่เราจะต้อง ที่เราจะต้องต่อสู้ครับ
ก็คือเรื่องไม้นี่ก็คือเสร็จละ รอ
เรื่องไม้จริงๆแล้ว ถ้า ศาลท่านอยากจะให้ความยุติธรรม ทุกฝ่าย ศาลก็เลยให้มาสองประเด็น สองประเด็นที่ว่าเนี่ยก็อยู่ในกระบวนการอยู่ ซึ่งมันเปิดเผยไม่ได้นะครับลุงเองก็จะต้องคุยกับทนาย นะครับเรื่องสองประเด็นที่ที่ยังคงค้างอยู่ที่ศาลท่าน ให้มานำข้อมูลต่างๆเข้าไปต่อสู้ ครับ ส่วนเดือนมีนาวันที่แปดมีนาก็อาจจะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับคดีใหญ่ นะครับแต่จะเป็นอะไรแล้วก็ ติดตามดูครับเชื่อว่าวันนั้นสื่อน่าจะมา
ใช่ เราเชื่อ
ครับ
เดือนกุมภาพันธ์นะ
เออตอนนี้กุมภาเดือนหน้านี่แหละยาย
ยังไงก็ถึงคดีใหญ่
กุมภา
เราก็ยังเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตน
เคลียร์พวกคดีพวกนี้ ไม้นี้เดือนกุมภานี้
ก็อย่างที่ผมบอกคือ <coughs> คดีลูกป่าสงวนกับร่วมกันตัดไม้จะเป็นคดีเดียวที่พิจารณาร่วมกัน สี่วันเนี้ยที่พิจารณาร่วมกันคือเป็นจำเลยร่วมทั้ง หนึ่งสองแล้วก็สามสามบ่เจ้า อืม
ก็คงไม่เป็นไรนะ
ได้ครับว่าเป็นยังไงบ้างลุงพลหนักใจอะไรไหมอะไรยังไงครับผมกินข้าวอิ่มไหม
ผมว่าผมไม่หนักใจหรอกผมหนักใจกับพี่มากกว่า
ทั้งสี่วันหนักใจกับพี่
ดูดูไปเอาใครมาแล้วนี่พี่พี่เปลี่ยนตอนไหนนี่
ไปยืมเขามาเมื่อเช้าดิ
บ่
ยืมเขาไปใส่ครับ
ไปยืมรองเท้ากับตันมาครับแต่กางเกงพี่ไปยืมใครมานี่
ผมผม
พี่ใส่ขาดหมดเลยนะพี่พี่รู้ตัวปะ ตอนแรกพี่รู้ไหม
รู้ฮะ
โอ้ตายแล้วสู
มีใครจะถามอะไรอีกไหมครับ
มีใครถามอะไรไหมครับ
ผมอยากจะถามนิดนึงนะครับ
ครับผม
ว่าไอ้งานไอ้คดีที่ตัดไม้กับไอ้คดี ไอ้ขอนไม้เนี่ยว่าเราเราคิดมันมีความมั่นใจแค่ไหนว่าเราจะชนะหรือว่า
คดีไม้ไหลลอยก็ ลุงเองก็สู้ เอาข้อมูลต่างๆไปสู้ในชั้นพิจารณาก็เยอะพอสมควรครับแต่มันก็จะเหลือสองประเด็นที่ศาลท่านให้การบ้านมาเพื่อที่จะนำเข้าไปต่อสู้อีกรอบหนึ่งครับ
คิดว่ามีความมั่นใจไหมว่ามันจะ
เชื่อมั่นในกระบวนการของศาลครับ ศาลต้องท่านคงมีความเมตตานะท่านก็ต้องพิจารณาแบบตรงไปตรงมาครับ
แล้วก็ถามอีกอย่างก็คือใครเป็นโจทก์ฟ้องครับไอ้ตรงตรงเนี้ยคดีสองคดีเนี้ย
อันนี้เป็น เป็นการร้องเรียนครับเป็นการร้องเรียนเป็นการร้องเรียนให้ตรวจสอบครับ
ครับท่านต่อมาครับมีใครถาม อันไหนโพสที่ถามได้เลยครับ
ถามพี่แอนถามไหม อะไรถามไหมครับ ดูนาพาไปดูป้าฮันนี่ที่กกอกแมงกะบี้ฟิล์ม ตูมตามแฟมิลี่ พอบวชพื้นเด้อ
ไม่มีไม่มี
ครับ ป้าถิน
ไม่มีค่ะ
ลุงวาง ป้าคำใส โจ้กกอก ย่าหนิง พีซีชาแนล
ไม่มีครับไม่มี
ช่องไหน
เข้าใจนะ
จางแล้วครับเข้าใจแล้ว แมงตะปู
ก็ไม่รู้เลยเขาลืมหมดแล้วด้วยนี่
ก็คิดว่าคงจะชนะนะคะ
ครับผมยังไงแล้วก็จะสู้สู้ต่อไปครับสู้ต่อไปเพื่อความยุติธรรม
คลิปนี้ก็จบกันนะครับผม
แล้วก็ต้อง
ก็